สวัสดีค่ะ ช่องครูปุ๋ยสอนไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อิงประวัติศาสตร์มาจากพงศาวดารของมอญหรือรามันนั่นเองค่ะ เป็นการรบระหว่างทัพจีนทัพพม่า และยังมีความเกี่ยวข้องกับมอญอีกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาค่ะวันนี้นะคะ เรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาค่ะทุกคน ดูชื่ออลังการมากเลยนะคะ จะบอกว่าเป็นเรื่องราวที่อิงประวัติศาสตร์หรือพงศาวดารนั่นเอง แต่ว่าแต่แต่มันไม่ใช่ของคนไทยนะคะ มันเป็นของเพื่อนบ้านเราเพื่อนบ้านเรา ซึ่งเราจะกล่าวถึงสามสัญชาตินะคะ ในวันนี้หนึ่งเอาหลักๆก่อนก็คือมอญนะคะ ในสมัยนี้มอญอาจจะไม่ได้มีเป็นประเทศแล้วเนาะอาจจะเหลือแค่แบบเชื้อชาติที่หลงหลงเหลืออยู่ มอญแล้วก็จีนนะคะ จีนและก็พม่าค่ะ เออ จะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะทุกคน มาค่ะ สไลด์ถัดมาอะโฟกัสตรงคุณยายก่อน จะได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เราจะต้องพูดถึงคำนี้นิดนึงก็คือการหาบนะคะทุกคน การหาบบางคนบอกโอ้หนูเคยเห็นตอนเด็กๆแบบนานมาแล้วครูขาใช่ค่ะ การหาบก็คือการที่ว่าเรามีไม้คานเนี่ยยาวๆหนึ่งไม้ แล้วเราก็มีตะกร้าหรืออะไรก็ตามนะคะ เอาไว้เกี่ยวกับไม้คานสองฝั่ง แล้วก็เดินไปเดินไปแบกของไปนะคะ การหาบเช่นนี้สิ่งสำคัญคือจะต้องระมัดระวังใช่ไหมคะ รักษาสมดุลให้ดีระหว่างเนี่ยซ้ายกับขวาเนี่ยนะคะ ให้มันแบบว่าพอดีกันจะได้ของเนี่ยไม่เสียหาย มีคำหนึ่งก็คือคำว่า คอนนะคะทุกคนคำว่าคอนเนี่ยคล้ายกับคำว่าหาบมากเลย แต่ว่าเวลาเขาคอนเนี่ยเขาจะคอนแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมคะ ก็คือว่ามีไม้อย่างเงี้ยเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะแบกของแค่ฝั่งเดียวส่วนฝั่งนี้ไม่มีนะคะ เรียกว่าคอน มีสำนวนหนึ่งก็คือเขาบอกว่าชายหาบหญิงคอนใช่ไหมชายหาบหญิงคอนหมายถึงอะไร หมายถึงการที่สามีภรรยาจะต้องช่วยกันทำมาหากินนั่นเองนะ
Wow.
อ่ะทีนี้เรามาดูความเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ค่ะปึ๊บ ใช่ไหมเรื่องนี้เขาจะพูดไว้ว่า ตัวละครเอกก็คือสมิงพระรามนะคะ เป็นเป็นชื่อของท่านเนี่ย ท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการที่ท่านเนี่ยจำเป็นต้องไปรับใช้เจ้านายสองพระองค์ในเวลาเดียวกัน ท่านเลยบอกว่าเนี่ยจะให้เราเนี่ยหาบสองบ่าอาสาสองเจ้าเนี่ยหาควรไม่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารับใช้เจ้านายสองคนในเวลาเดียวกันเนี่ยมันทำได้ดีได้ยากนะคะ มันไม่สุดสักทาง เราเนี่ยจึงควรอุทิศตนให้ให้มีความจงรักภักดีต่อเจ้านายเพียงคนเดียวก็พอแล้วนะคะ คนเดียวก็บ่ไหวเลยเด้อ ใช่ไหมคะอ่าถือว่าเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งนะ ก็คือไม่เห็นแก่ได้อะ อยากจะทำงานให้เต็มที่เพื่อเจ้านายแค่คนเดียว แต่บางครั้งชีวิตเราก็ไม่ได้เรียบหรูแบบว่าแบบราบเรียบขนาดนั้นใช่ไหมคะ บางทีมันก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์เลือกอะเนาะ
จน เครียดกินเหล้า
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ ในเนื้อเรื่องว่าสมิงพระรามจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้นะคะ ทุกคน มาสไลด์ถัดมานะคะ ทุกคนก็เป็นส่วนที่สำคัญอีกสำหรับทุกเรื่องก็คือความรู้ทั่วไปของเรื่องนี้ที่ควรจะทราบมีอะไรกันบ้างนะคะ เราแค่เอาเน้นๆนะคะ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเรื่องสมิงพระรามเนี่ยก็คือราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาเป็นเรื่องของชาวมอญหรืออาจจะเรียกว่ารามันนะคะ ทุกคนอาจจะงงๆว่ามันคืออันเดียวกันเหรอใช่ค่ะมันคืออันเดียวกันแต่สมัยนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเรียกสั้นๆว่ามอญมอญแล้วนะเพราะว่ามอญเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้มีเป็นประเทศแล้วนะคะ เหลือแค่ว่าไป เป็นส่วนย่อยๆนะคะ ที่แบ่งไปอยู่ตามที่ต่างๆ บางทีอาจจะกลมกลืนกับชาวพม่าไปจนเราเข้าใจว่าเออมอญคือพม่าจริงมันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เชื่อว่ามาจากพงศาวดารที่เขียนขึ้นจริงนะคะ เขาเชื่อนะเชื่อเชื่อว่าเป็นเป็นเรื่องจริง ซึ่งเป็นคุณค่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของชาวมอญแล้วก็มีเป็นคุณค่าด้านจิตใจด้วยใช่ไหมคะ เราเนี่ยได้รับเรื่องนี้เข้ามาในประเทศไทยในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นก็คือ รัชกาลที่หนึ่งนะคะ รัชกาลที่หนึ่งได้เห็นคุณค่าของเรื่องนี้ว่ามันน่าจะดีนะ มันน่าจะดีต่อปวงชนชาวไทย แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ พระองค์เนี่ยได้ตรัสเอาไว้ว่านะคะทุกคน ด้วยพระราชหฤทัยจะประสงค์ให้เป็นหิตานุหิตประโยชน์แก่พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าทูลละอองธุลีพระบาท ผู้น้อยผู้ใหญ่ฝ่ายทหารฝ่ายพลเรือนได้สดับจำไว้เป็นคติบำรุงปัญญาไปภายหน้านะคะ ก็คือรู้เอาไว้เพื่อประดับปัญญานะคะ จะได้เอาเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งที่มาปรับปรุงใช้กับประเทศเราได้ในภายภาคหน้าก็จะช่วยให้ประเทศมันดีขึ้นนะคะ ทั้งบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ข้าราชข้าราชบริพารทั้งหลาย คนทั่วไปก็สามารถหยิบยกไปใช้ได้ ทีนี้ท่านก็เลยมอบหมายพระองค์นะคะ ได้มอบหมายให้ทีมงานพูดง่ายๆนะคะ ทีมงานที่ทำในเรื่องของงานหนังสืองานวรรณกรรมต่างๆ โดยที่ มีทั้งหมดเนี่ยสี่คนนะคะ เป็นผู้แปลมาเป็นภาษาไทย แล้วก็เรียบเรียงเป็นภาษาไทยอันดี ที่ตกทอดมาถึงพวกเราในปัจจุบันก็คือได้แก่หนึ่ง เจ้าพระยาพระคลังหนนะคะ แล้วก็พระยาอินทรอัครราช พระพิรมรัศมี แล้วก็พระศรีภูริปรีชานะคะ มีทั้งหมดสี่คนช่วยๆกันนะคะ จนสำเร็จขึ้นมา แล้วก็รูปแบบการประพันธ์ก็คือแต่งเป็นนิยายร้อยแก้วเรื่องยาว ดูคำว่านิยายนะคะ จริงๆถ้าเราพูดถึงคำว่านิยายเนี่ย ก็จะหมายถึงเรื่องที่มันแต่งขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่าแต่งแบบร้อยแก้ว ร้อยแก้วก็คือไม่ต้องไม่ต้องมาแปลความหมายอะค่ะ ไม่มีฉันทลักษณ์ก็คือแต่งแบบใช้ภาษาเหมือนปัจจุบันนะคะทุกคน แล้วก็มีมีความยาวที่ค่อนข้างจะเยอะ เนื่องจากว่าที่เนื้อหาของเราเนี่ยที่มหนึ่งนะคะ ของมหนึ่งเนี่ยเขาจะแค่ตัดมาแค่บางตอนนะ จริงๆก็คือยาวมากนะคะ ยาวมาก เราแค่ เฉพาะตอนที่เป็นตอนของสมิงพระรามอาสาเท่านั้นเองนะ เรื่องนี้นะคะจะมีเนื้อเรื่องใหญ่ๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสามตอนนะคะ ที่ครูพูดนี่หมายถึงว่าแบบใหญ่เลยนะคะ เรื่องใหญ่ๆเลยนะคะ ก็เขาบอกว่าสามตอนเนี่ยก็จะแบ่งย่อยๆนะคะ ตามกษัตริย์ของแต่ละพระองค์ แต่ว่าแนวคิดสำคัญของเรื่องนี้เขาต้องการสื่อว่าแม้จะมีอุปสรรคหรือข้อด้อยนะคะ แต่ความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้ด้วยฝีมือและปัญญาค่ะ คำว่าฝีมือและปัญญาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็น keyword สำคัญนะคะทุกคนที่บ่งบอกถึงตัวละครเอกได้ดีมาก เพราะว่าสิงหรามเนี่ยสามารถเอาชนะข้าศึกได้นะคะ จากปัญญาล้วนๆเลย แล้วก็บวกกับฝีไม้ลายมือของตัวเองนะ บางทีเราไม่จำเป็นต้องมียุทโธปกรณ์เยอะๆนะคะ แค่เรามีมีไหวพริบอะเราก็สามารถหาช่องทางในการเอาชนะได้ค่ะทุกคนอ่ะตอนที่หนึ่งพูดถึงใคร ตอนที่หนึ่งนะคะเขาพูดถึงพระเจ้าฟ้ารั่วค่ะ ซึ่งเป็นตอนที่กำเนิดมักกะโทบุตรนะคะ ซึ่งเป็นพ่อค้าเนี่ย แห่งเมืองมอตมะนะ เป็นคนที่เก่งนะคะ หัวดีเฉลียวฉลาด สุดท้ายเนี่ยด้วยความเก่งของเขานะคะ ก็ได้กลับมาครองเมืองมอตมะ แล้วก็สถาปนาขึ้นมาเป็นพระเจ้าฟ้ารั่วจ้า ส่วนตอนที่สองตอนนี้เป็นเรื่องของพญาน้อยหรือพระเจ้าราชาธิราช นั่นก็คือนี่แหละค่ะ คนนี้ก็คือเป็น เจ้านายโดยตรงนะคะ ของสมิงพระราม ซึ่งเป็นตัวละครเอกของเรื่องนี้นะคะ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งเมืองหงสาวดี หรือเมืองมอญนั่นเองนะ ในเรื่องนี้ทุกคนอย่าไปยึดติดกับปัจจุบันนะ เราชอบคิดว่าหงสาวดีเป็นของพม่าใช่ไหมคะ แต่ในอดีตนานๆๆนะคะ หงสาวดีเนี่ยเป็นของมอญมาก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่าพญาน้อยเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถและอุตสาหะมากๆนะคะ สามารถรบเอาชนะศัตรูได้ทุกอย่าง สุดท้ายก็ได้ขึ้นครองราชสมบัตินะคะ สถาปนามาเป็นพระเจ้าสีหราชาธิราช หรือพระเจ้าราชาธิราชแห่งเมืองพะโค เมืองพะโคก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ ของเมืองหงสาวดีเช่นกัน ตอนที่สามค่ะ กล่าวถึงตะละเจ้าเท้าซึ่งเป็นกษัตริย์ที่เป็นนางกษัตริย์หรือเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนตะละเจ้าเท้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเอ่อเป็นนางกษัตริย์ที่มีความชื่นชมนะคะ ชื่นชมสามเณรอยู่รูปหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าพระมหาปิฎกธรสามเณรรูปนี้เป็นเป็นสามเณรที่มีความฉลาดนะคะ มีความเฉลียวฉลาดมาก พระองค์ก็เลยรับเป็นมารดาอุปถากนะคะ ทุกคนแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุร้ายก็คือตาละเจ้าเท้าเนี่ยถูกลักพาตัวไปนะคะ ไม่มีใครสามารถช่วยได้เลย แต่ว่าพระมหาปิฎกธรนั้นเก่งนะคะ สามารถหาวิธีช่วยพระองค์กลับมาได้ จึงทำให้เป็นไงคะโหยดีมากนะคะ ดีที่สุดเลยนะคะ พระองค์ก็เลยโปรดนะคะ สถาปนาให้พระมหาปิฎกธรเนี่ยขึ้นมาเป็นพระเจ้าหงสาวดี หรือพระเจ้ามหาปิฎกธรนั่นเอง นี่คือเป็นสามตอนใหญ่ๆที่อยู่ในราชาธิราชนะคะ ในส่วนที่เราจะมาให้ความสำคัญหรือโฟกัสก็คือนี่นะคะ เราเนี่ยจะอยู่ในตอนที่สองค่ะทุกคนก็คือ พูดถึงสมิงพระรามซึ่งเป็นเนี่ยค่ะซึ่งเป็นทหารเอกของพระเจ้าราชาธิราชนั่นเอง ขอทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ขอแบ่งเป็นพวกเป็นพวกเป็นพวกนะคะ จะได้ไม่มึนไม่งงนะ เดี๋ยวพอเข้าไปสู่เนื้อเรื่อง เอ้ยมึนงงนี่คือประเทศอะไรนะอ่ะแบ่งเป็นสามช่องค่ะหนึ่งนะคะ พม่าค่ะสองมอญค่ะสามเมืองจีน ดูพม่าก่อนอ่ะซูมไปนิดนึงนะคะ พม่าเนี่ยเราอาจจะเรียกว่ากรุงอังวะ หรือชื่อเต็มๆคือรัตนบุระอังวะก็ได้นะคะ ส่วนเมืองมอญอาจจะเรียกว่าเมืองหงสาวดีก็ได้ จริงๆมอญอาจจะมีชื่อหนึ่งก็ชื่อชื่อดั้งเดิมเลยก็คือเมืองพะโคนะคะทุกคน สุดท้ายค่ะ เมืองจีนก็คือในสมัยของต้าฉิงนะคะ กรุงต้าฉิง อ่ะดูทีละเมือง เมืองพม่าก่อน พม่ามี king นะคะ I'm the king เป็นกษัตริย์ก็คือพระเจ้าฝรั่งมังคอง หรืออีกพระนามหนึ่งก็คือพระเจ้ามณฑลทองค่ะ คนเดียวกันนะคะ ทุกคนคนเดียวกัน ซึ่งพระองค์นี้ก็มีพระราชอำนาจเต็มที่นะคะ ก็ปกครองบ้านเมืองมา ก็มีทหารที่มีฝีมืออยู่เหมือนกัน มีพระราชธิดาก็คือลูกสาวหนึ่งหนึ่งพระองค์ จริงๆอาจจะมีมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าที่กล่าวถึงเรื่องนี้ก็คือพระราชธิดาที่ต่อมาเนี่ยได้อภิเษกสมรสนะคะ หรือแต่งงานอภิเษกกับสมิงพระรามเรียบร้อย หลังจากที่สมิงพระรามเนี่ยไปเอาชนะเมืองจีนมา พระโอรสค่ะ สุดท้ายพระโอรสเนี่ยก็เป็นเป็นลูกของสมิงพระรามกับพระราชธิดาด้านบนนะคะ ทุกคนก็นับว่าเป็นหลานหลานรักของพระเจ้าฝรั่งมังคอง แล้วก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยจะจบ happy ending นะคะ หรือจะจบแบบว่าโศกเศร้าเคล้าน้ำตา เดี๋ยวค่อยไปลุ้นนะ ต่อมาค่ะใน part ของเมืองมอญหรือเมืองหงสาวดีทุกคน พระมหากษัตริย์คิงก็คือพระเจ้าราชาธิราชนะคะ ถ้าจำได้นะก็เมื่อกี้นะคะในตอนที่สองเห็นไหมเป็นตอนของพระเจ้าราชาธิราชนั่นเองก็เป็นกษัตริย์ที่มีความสามารถในเรื่องของการปกครองนะคะ โดยเฉพาะการรบต่างๆ ในในยุคนั้นน่ะมอญนี่ก็คือ number one เลยนะคะ ก็คือยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แล้วก็เอาชนะจริงๆชนะพม่าเยอะเยอะด้วยนะ แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่ง พระเจ้าราชาธิราชเนี่ยเขามีทหารเอกเยอะนะคะ ก็คือมีทั้งสมิงพระราม สมิงพ่อเพชร สมิงนครอินทร์ซึ่งเป็นทหารคู่ใจ สังเกตว่าถ้าพระเจ้าถ้ากษัตริย์พระองค์ไหนเนี่ยเก่งลูกน้องก็จะดีก็จะเยอะก็จะเก่งด้วย มีอยู่รอบหนึ่งที่พระเจ้าราชาธิราชเนี่ยส่งสมิงพระรามนะคะ ไปรบกับเมืองพม่าหรือเมืองอังวะ ปกติแล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอก ก็ส่วนใหญ่ก็จะชนะ แต่รอบนั้นเนี่ยโชคไม่ดีนะคะ ช้างที่ใช้ก็คือพลายประกายมาศเนี่ยเกิดตกหล่มทำให้สมิงพระรามเนี่ยเสียท่าพม่า ตกไปเป็นเชลยอยู่ที่เมืองพม่า เห็นไหมจากคนมอญเนี่ยต้องไปอยู่ในเมืองพม่า มันเลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสาเหตุหลักเนาะของเรื่องนี้ที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยตามมาเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ถัดมาค่ะพี่จีนค่ะ พี่จีนในยุคนี้ก็คือสมัยต้าฉิงนะคะทุกคน เรานึกภาพกองทัพจีนในในหนังอ่ะ มันมีเยอะมีเป็นพันเป็นเป็นแสนเป็นพันเป็นล้านคนใช่ไหมคะทุกคน ยิ่งแบบพวกอาณาจักรมองโกอะไรพวกนี้ก็โอ้อลังการงานช้างนะคะ พระเจ้ากรุงจีนก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ในเรื่องนี้นะคะ หรือบางบางคนอาจจะเรียกว่าพระเจ้ากรุงต้าฉิงก็ได้ มีพระราชอำนาจเนี่ยล้นมือนะคะ มีพละกำลังมีพลทหาร มียุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆ คือเยอะมากๆ ท่านก็จะมั่นใจในในในอำนาจของเมืองท่านมากนะคะ ท่านก็ได้ยกทัพมาเลยที่เมืองอังวะค่ะ หรือเมืองพม่า โดยที่มีทหารเอกคู่ใจชื่อว่ากามณี กามณีนี้เป็นชื่อคนจีนนะในเรื่องนี้นะ กามณีนับว่าเป็นทหารที่เป็นคู่ต่อสู้ของสิงห์พระรามนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นชื่อลือชามากๆเลยว่าเนี่ยเก่งมากเก่งเกินคนนะคะ เปรียบเหมือนเทพเลย เพราะว่ายากที่จะสามารถทำอันตรายแก่กามณีได้นะคะทุกคน แต่ต้องต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะ พระเจ้ากรุงจีนเนี่ยท่านเนี่ยต่อให้ท่านมีอำนาจแค่ไหนนะคะ ท่านบอกว่าการรบครั้งนี้เนี่ยเราจะมารบกันแบบธรรมยุทธ์ก็คือจะรบเฉพาะแบบตัวต่อตัวระหว่างกามณีกับสมิงพระราม โดยที่จะไม่ให้ประชาชนคนอื่นอะที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ เดือดร้อนหรือได้รับบาดเจ็บ และถ้าข้อแม้ของการรบครั้งนี้ก็คือ ถ้าจีนชนะจีนก็ขอยึดพม่านะคะ ยึดอังวะไปเลย แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าจีนแพ้เนี่ย จีนก็จะยกทัพกลับไปเมืองจีนแต่โดยดีนะคะ ไม่มีข้อแม้ก็ถือว่าแต่ถึงไงก็คือจีนไม่มีเสียทุกคนใช่ไหม คนสุดท้ายจะพูดถึงสักนิดนึงนะคะ โจเปียว โจเปียวเป็นคนที่มีบทบาทตอนต้นเรื่อง เพราะว่าโจเปียวเนี่ยเป็นคนที่เชิญพระราชสารหรือเชิญจดหมายไปให้ที่เมืองอังวะว่าเนี่ยพระเจ้ากรุงจีนเนี่ยจะมาขอสู้รบนะ เพื่อจะแสดง จะขอดูฝีไม้ลายมือของทหารพม่าหน่อย แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยพม่าเนี่ยหาคนที่มา มารบไม่ได้ ก็เลยไปเอาสมิงพระรามซึ่งมาเป็นเฉลยเนี่ยมารบกับกามณีแทนนั่นเองนะ โอเคนะ เรา นึกภาพออกนะคะว่าตอนนี้มีอังวะ มีหงสาวดี แล้วก็มีเมืองต้าฉิงนะคะทุกคน เพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูตัวละครสำคัญสำคัญนะคะ เป็นการจำลองนะว่ามีใครบ้าง ส่วนตรงนี้คือสุดที่รักของครูเอง <laughs> อาดูค่ะตัวละครที่หนึ่งค่ะ พระสมิงพระรามก็เป็นตัวละครเอกของเรื่องนะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าตอนสมิงพระรามอาสาคำว่าอาสาในที่นี้คือหมายถึงการอาการอาสาออกรบนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นทหารของพระเจ้าราชาธิราชซึ่งเป็นกษัตริย์เมืองมอญ แต่มาตกมาเป็นเฉลยของเมืองพม่าหรืออังวะนะคะ ในขณะที่จีนยกทัพมารบกับเมืองพม่า สมิงพระรามเลยจำเป็นต้องอาสาออกรบให้แก่พม่า ในที่สุดก็สามารถเอาชนะกามณีซึ่งเป็นทหารของจีนได้นะคะ ได้แต่งตั้งยศใหม่มาเป็นพระมหาอุปราชพดุงนครนะคะ คำว่าพดุงในที่นี้ก็คือช่วยเหลือค้ำจุนเมืองมอญ เอ้ย เมือง เมืองพม่าหรือเมืองอังวะไว้ให้ได้นั่นเอง ต่อมาค่ะ คนที่สองค่ะ กามณีนะคะ กามณีก็เป็นส่วนตัวละครอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาคู่กับสมิงพระรามเลยก็คือเป็นทหารเอกของกรุงต้าฉิงหรือพระเจ้ากรุงจีนนะคะ มีฝีมือเก่งกาจแล้วก็มีคำคำสรรเสริญนะคะ ว่าไม่ใช่มนุษย์ดุจเทพพยดานะคะ หาตัวจับยากแต่สุดท้ายก็ยังคงพ่ายแพ้ให้แก่สมิงพระรามนะคะ ต่อมาค่ะ คนที่สามค่ะ เป็นคิงใช่ไหมคะทุกคน เป็นคิงของเมืองไหน เป็นคิงของเมืองพม่าหรือเมืองรัตนบุระอังวะนั่นเองนะคะ มักทำการต่อสู้กับเมืองมอญหรือเมืองหงสาวดีเนี่ยอยู่บ่อยๆบ่อยๆนะคะ แล้วก็รับสมิงพระรามเนี่ยเข้ามาเป็นลูกเขยนะคะ ในภายหลังหลังจากหลังจากที่สมิงพระรามเนี่ยเอาชนะ กามณีแล้ว คนต่อมาค่ะ พระเจ้ากรุงจีนหรือพระเจ้ากรุงต้าฉิงนะคะ ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงจีน แล้วก็มีพระราชอำนาจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่รักษาคำพูดมากกว่าสิ่งอื่นใด ถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญนะคะ ของคนที่ เป็นพระมหากษัตริย์บริหารบ้านเมืองเนี่ย จะต้องมีคำพูดคำไหนคำนั้นนะคะ ซึ่งพระเจ้ากรุงจีนเนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องนี้ ถัดมาค่ะ พระเจ้าราชาธิราชคนนี้ก็เป็นเลยคะเป็นคิงของเมืองมอญนั่นเองนะคะ ก็คือเมืองหงสาวดี เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีจิตวิทยาในการปกครองสูงนะคะ สามารถผูกใจทหารทั้งปวงเนี่ยไว้ให้อยู่กับตัวเองได้ แม้กระทั่งสมิงพระรามเองเนี่ยต่อให้ไปอยู่กับพระเจ้าฝรั่งมังค้องใช่ไหมคะ มีนู่นนี่มาล่อ มีมียศถาบรรดาศักดิ์มาล่อมากมาย สมิงพระรามเองอ่ะก็ยังคงมีความจงรักภักดีแล้วก็รักนะคะ ในตัวของพระเจ้าราชาธิราชอยู่มากๆเลย อ่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ย คำว่าสมิงพระรามอาสานะคะ มันอาสามาจากอะไรทุกคนครูให้ดูเป็นแผนภาพนะคะ เป็นการจำลองเอ่อแผนที่การเดินทางเล็กๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเราจะพูดถึงทัพจีนก่อนนะคะ ทัพจีนมาตั้งเพราะมันอยู่บนสุดนะคะ กองทัพจีนนำโดยพระเจ้ากรุงต้าฉิงหรือกรุงจีน มีทหารเอกคือกามะนีนะคะ สมิงพระเมืองถัดมานะคะ เมืองถัดมาที่เราเจอก่อนก็คือเมืองพม่าก็คือรัตนบุระอังวะ ต่อจากพม่าถัดมาก็จะเป็นเมืองล่างสุดก็คือเมืองมอญก็คือเมืองหงสาวดี สมิงพระรามต้องอาศัยในการอาศัยไม่ใช่สิ สมิงพระรามต้องรับอาสาในการรบครั้งนี้ เพราะเพราะ กรุงอังวะนี้เป็นต้นทางอุปมาดังหน้าด่านกรุงหงสาวดี สมิงพระรามเนี่ยเห็นแล้วว่าเมืองอังวะนะคะรัตนบุระอังวะเนี่ยมันถึงก่อนใช่ไหมมันถึงก่อนหงสาวดี หงสาวดีอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะถ้าสมิงพระรามเนี่ยไม่รับอาสาสู้รบให้เมืองอังวะหรือเมืองพม่า ทัพจีนถ้ามันมาตีปุ๊บมาตีพม่าแตกเมืองต่อไปแน่นอนค่ะว่าจีนก็ต้องมาตีหงสาวดีแน่นอนไม่เหลืออยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันยิ่งชนะมันก็จะยิ่งมีความฮึกเหิมมากขึ้น เราจำเราต้องรับอาสาตัดศึกเสียจึงจะชอบอย่าให้ศึกจีนยกลงไปติดกรุงหงสาวดีเลยเห็นไหมคะสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่เลือกตัดสินใจรบให้พม่าเนี่ยทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นทหารของเมืองมอญเพราะว่าสมิงพระรามเนี่ยรักบ้านเมืองนะคะไม่อยากให้บ้านเมืองตัวเองเนี่ยเดือดร้อนนับว่าเป็นทหารที่โหโคตรจะแมนเลยนะคะทุกคนมีคุณธรรมมีความรักบ้านรักเมืองจงรักภักดีมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติความเป็นมาของราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่เนื้อเรื่องใน อี พี ต่อไปนะคะทุกคน